สำหรับผู้ที่อยู่ในความสัมพันธ์แบบ ทวินเฟลม เมื่อคุณมีอาการเจ็บหน้าอก ร้องไห้ หายใจถี่ และรู้สึกเหมือนมีพลังงานบางอย่างเข้ามากระทบที่บริเวณจักระสี่ หรือที่บริเวณหัวใจ โดยที่คุณไม่ได้มีความผิดปกติทางร่างกายใดๆในบริเวณนั้น และก่อนหน้านั้นคุณก็อยู่ในสภาวะอารมณ์ที่ปกติดี แต่อาการดังกล่าวเกิดขึ้นแบบฉับพลันทันทีทันใด อาจเป็นไปได้ ว่าคุณกำลังมีการรับพลังงานบางอย่างจากอีกฝ่าย อาจเป็นไปได้ว่าคุณกำลังรับพลังงานของความรู้สึกบางอย่างจากเขา ซึ่งอาจจะเป็นความรู้สึกเศร้า เสียใจกับอะไรบางอย่าง หรือเขาอาจกำลังคิดถึงคุณอยู่ และอีกหนึ่งอาการที่อาจเป็นไปได้ว่าอีกฝ่ายกำลังคิดถึงคุณอยู่เช่นกัน นั่นคือเมื่อคุณรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาในเวลากลางดึก ช่วงประมาณตีสองถึงตีห้า แล้วชื่อหรือใบหน้าหรือแววตาของเขาก็เข้ามาอยู่ในความรู้สึกของคุณทันที โดยที่คุณอาจไม่ได้ตั้งใจ และคุณอาจมีอาการน้ำตาไหลและร้องไห้ในเวลานั้น นี่อาจเป็นสัญญาณอีกอย่างที่บ่งบอกว่า ทวินเฟลมของคุณกำลังคิดถึงคุณอยู่เช่นกัน ถึงแม้ในช่วงเวลานั้นจะเป็นช่วงเวลาที่บรรยากาศภายนอกมีความเงียบสงบอย่างมาก เพราะไม่มีคลื่นพลังงานรบกวนใดๆจากภายนอก แต่สิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ภายใน ซึ่งเป็นภายในตัวของคุณเองนั้น จะมีการเปลี่ยนแปลงทางพลังงานบางอย่างเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา นั่นคือในช่วงเวลาประมาณตีสองถึงตีห้า จะเป็นช่วงเวลาที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่า Higher Self ของตัวคุณเอง พยายามจะติดต่อสื่อสารเพื่อส่งข้อความบางอย่างมาถึงคุณ โดยการปลุกจิตวิญญาณของคุณให้ตื่นขึ้นมารับรู้ และทำความเข้าใจกับอะไรบางอย่าง ซึ่งเป็นสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ ช่วงเวลาตีสองถึงตีห้า เป็นช่วงเวลาที่บรรยากาศภายนอกมีความเงียบสงบ เพราะมีคลื่นพลังงานรบกวนน้อย ทำให้คุณสามารถรับสัญญาณการสื่อสาร หรือคลื่นพลังงานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือ Higher Self ได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ทำให้คุณรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาในช่วงเวลานั้น พร้อมกับความสงสัย หรือความรู้สึกกังวลใจกับอะไรบางอย่าง และในจิตใต้สำนึกลึกๆของคุณ คุณอาจรู้สึกว่ากำลังมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ปกติ กำลังจะเข้ามาในชีวิต แต่คุณอาจยังไม่เข้าใจว่าสิ่งนั้นคืออะไร และยังมีประเด็นที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งผู้ที่เป็น Twinflame หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยรู้ นั่นก็คือการที่คุณรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาในช่วงเวลาประมาณตีสองถึงตีห้า ไม่ใช่มีเพียงแค่พลังงานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือ Higher Self ของคุณเท่านั้น ที่พยายามเข้ามาปลุกจิตวิญญาณเพื่อจะสื่อสารอะไรบางอย่างกับคุณในช่วงเวลานี้ แต่ในบางครั้งก็อาจเกิดจากการที่ในช่วงเวลานี้มีการสื่อสารทางพลังงานที่กำลังถูกส่งเข้ามาจากผู้ที่มีความเชื่อมโยงทางจิตวิญญาณในระดับที่เข้มข้นกับตัวคุณ นั่นก็คือการสื่อสารทางกระแสจิตหรือการสื่อสารในระดับพลังงานจากผู้ที่เป็น Twinflame ของคุณนั่นเองค่ะ เมื่อคุณรู้สึกตัวตื่นขึ้นมา คุณอาจนึกถึงใบหน้าของเขา คุณอาจรู้สึกเศร้า หดหู่ใจ หรือน้ำตาไหล และอาจร้องไห้ออกมาโดยไม่ทราบสาเหตุที่ชัดเจน จริงๆแล้วในช่วงเวลาตีสองถึงตีห้า ควรเป็นช่วงเวลาที่คุณควรจะได้นอนหลับพักผ่อนอย่างเต็มที่ แต่หลังจากที่คุณได้พบเจอกับคนคนนี้ คุณกลับได้พบว่าตัวเองมีรูปแบบการนอนหลับที่เปลี่ยนไป นั่นก็เป็นเพราะในช่วงที่ได้เจอกันใหม่ๆ จิตวิญญาณของ Twinflame ทั้งสองฝ่ายจะเกิดการจดจำกันได้ และจะมีแรงดึงดูดทางพลังงานต่อกันอย่างมหาศาล และมีความเชื่อมโยงถึงกันอยู่ตลอดเวลา และในช่วงตีสองถึงตีห้า เป็นช่วงเวลาที่มีความเงียบสงบ เพราะไม่ค่อยมีคลื่นรบกวนจากภายนอก ทำให้คลื่นกระแสจิตหรือคลื่นพลังงานที่ส่งถึงกัน มีความเชื่อมโยงถึงกันได้อย่างชัดเจน เมื่ออีกฝ่ายกำลังคิดถึงหรือรู้สึกอะไร พลังงานความรู้สึกนั้นก็จะถูกส่งมา และทำให้อีกฝ่ายสามารถรับรู้ได้ ทำให้มีอาการดังที่กล่าวมาเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ